เราดูแลน้องผ่านมาชั่วระยะเวลาหนึ่ง ย้อนหลังไปเมื่อ 2-3 เดือนแล้วนะครับ ที่เราเนี่ยให้ยาน้องผ่านภารกิจการกินผลไม้ที่เราเนี่ยวางเอาไว้ให้ โดยมีพี่เขียวเป็นอาสาคอยดูแลน้อง คอยหาอาหารให้ ในแต่ละช่วงวันทำได้แค่เพียงนั่งลุ้นเฝ้าจับตาดูว่าเธอเนี่ยจะออกมาไหม เธอจะกินไหม จะกินเยอะขนาดไหน รูปร่างเธอจะเป็นอย่างไร เธอจะอ้วนขึ้นบ้างไหม คำถามพวกนี้เนี่ยมันวนเวียนอยู่เยอะมากพอสมควรครับ เพราะว่าน้องคือช้างป่าที่กำลังป่วย ซึ่งเราก็รักษาเขาด้วยวิธีการธรรมชาติ ซึ่งทุกคนก็พยายามสร้างขอบเขตให้มีระยะห่างกับน้องอยู่ตลอดเวลา ทีมงานพยายามที่จะไม่รบกวนน้องเขาเลย นอกจากมีช้างใหญ่เข้ามาในพื้นที่ จึงจ้องแอบส่องบ้างในบางครั้ง ส่วนหนึ่งก็คือเฝ้าดูแลสวนลำไยไม่ให้เกิดผลกระทบตามมาในภายหลังด้วยครับ สิ่งแวดล้อมมันคือพื้นที่ของชาวบ้านนะครับ ซึ่งทีมงานเจ้าหน้าที่ต้องให้ความสำคัญมากๆ เพราะถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้น น้องลูกจันทร์ก็จะเดือดร้อนตามไปด้วย อะไรที่เซฟที่สุดเราต้องทำนะครับ ช้างออกมาบ่อยมากๆครับ เมื่อคืนก็ออกมา เสียงร้องดังก้องตั้งแต่อยู่ในป่า เป็นเหมือนเสียงสัญญาณเตือนครับ เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังอยู่ในพื้นที่ก็พยายามผลักดันออกไป เวลาได้ยินเสียงเหล่านี้เนี่ยทุกคนจะรู้สึกกดดันมากๆเลยครับ เพราะว่าเราเนี่ยดูแลลูกจันทร์อยู่ ถ้าเราปฏิบัติการด้วยเสียงที่ดังเนี่ย ลูกจันทร์ก็จะเตลิดวิ่งหนีไปไกลอีกแน่นอน ทุกคนเครียดครับ แต่พอผลักดันสำเร็จ ความเงียบก็กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งคิดในใจคืนนี้ลูกจันทร์ก็คงอิด คิดในใจคืนนี้ลูกจันทร์ก็คงอดอีกตามเคย ช่วงเวลาของการรอคอยเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากครับ กว่าน้องจะออกมาก็ตีสองกว่าแล้วนะ ก็ยังดีครับ น้องเนี่ยกินอย่างอร่อยอยู่นานใช้ได้เลย อิ่มบุญ อิ่มใจ อิ่มทั้งผู้ให้และก็ผู้รับ กินยันเช้ากันเลยนะครับ วันนี้ก่อนจะกลับไป ส่งเสียงร้องบอกทุกคนครับ เป็นเสียงแรกที่เราได้ยินจากลูกจันทร์ น้องอาจจะพูดว่า ขอบคุณค่ะ หนูอิ่มแล้ว หนูจะไปนอนแล้วนะคะ ลูกจันทร์ครับ กลับไปนอนฝันดีนะลูก